ที่ผู้เล่นค่ะวันนี้นะ เราจะมารีวิวการ์ดเออวงบัสที่เรามีทั้งหมดค่ะ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มด้วยนะบางอันที่เพิ่มและมีบางอันที่เราไม่ได้เพิ่มนะ แล้วก็จะมีอันที่อันเป็นอันใหม่เลยนะคะ อันแรกก็จะเป็นภาพรวมจะเห็นใน TikTok เนาะ อันนี้เป็นขุนพลน่าจะเห็นแล้ว อันนี้เป็นเล็กนะเราได้เพิ่งเพิ่งได้ใหม่ อุ้ยจับผิดจับผิด เราเพิ่งได้ใหม่นะคะ ตอนวันวันพฤหัส เออนี้น่าจะเห็นแล้วนะ อืมนานๆแล้วอะนานๆอันนี้เขาบอกว่า ในห้องเรามีคนบอกว่า อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ก็เอามา อืม ก็จะเป็นพิมพ์สุค่ะ อันนี้เป็นภูทัชชัย คุณก๋วยโตยนะคะ มีมีแค่ใบเดียวคือพี่ของเพื่อนเนี่ยให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เออมาวันพฤหัสเหมือนกัน เป็น เอ เอ เหมือนเนี่ย เอ เอ ที่ทะเลนะคะ แล้วก็ เอ เอ แบบไหนไม่รู้ อันนี้เป็นพิมพ์สุร่างโหลนะคะ อันนี้เป็น เอ เอ เหมือนกันเพื่อนให้ อันนี้เป็นขุนพลก็จะมีประมาณนี้ประมาณสิบเอ็ดใบนะ เราอะชอบ เอ เอ ร่างนี้กับ แล้วก็พิมพ์สุร่างนี้ มันดูดูดีดูหล่อดีอ่ะอันนี้คือมีใบเดียวเลยแบบเนี้ยเนี่ยเรามีใบเดียว ทะเลเรามีสามใบแหละเอ้ยสี่ใบดิแบบขายที่ทะเลอ่ะ อันนี้จะอันนี้เพลง What You Save เออ ไม่มีจาก What You Save ใช่ไหม โอเคใช่ ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้มาจากอันเดียวกันนะ แต่ว่า ไม่รู้จากเพลงอะไร มีแค่นี้นะคะ การรีวิวการ์ดของเราในวันนี้ก็จะเพิ่มมานิดหน่อยนะคะตอนแรกยังมีเอ่อโกยโตยแล้วก็ การ์ดรวมแล้วก็ขุนพลก็เออไม่รู้ตอนนั้นได้รีวิวไทยหรือเปล่านะคะ มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย